ได้ ได้ ครับ เอ่อร้องเพลงร้องสองเพลงถ้าเกิดเป็นทีมเดอะสตาร์เนี่ยจะร้องเพลงความฝันอันสูงสุดครับแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อรวมพลังทุกคนแล้วเนี่ยก็คือร้องเพลงละอองทิพย์จากฟ้าซึ่งเป็นเพลงใหม่ที่แต่งให้พระองค์ท่านโดยเฉพาะ เนื่องในวโรกาสฉลองครบ หกสิบ พรรษาของพระบาทของของ <laughs> ห้าอย่างสองหนึ่งฉลองครบ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระบรม ห้าสี่สามสองหนึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชครับ
โอเคค่ะแล้วตอนที่รู้ว่าตัวเองมีส่วนร่วมที่จะได้ร้องเพลงในวันนี้
อืม
ตื่นเต้นกดดัน
ตื่นเต้นพี่ตอนแรกตอนแรกเนี่ยพอส่งชื่อเพลงว่าความฝันอันสูงสุดมาเนี่ยรู้สึกอยากร้องมากนะแล้วพอ ต้องรู้ว่าซ้อมกับต้องร้องกับวงออเคสตราอ่าเริ่มหนักใจแล้วเพราะเราเคยร้องมาก่อนแล้วก็การร้องกับวงออเคสตรานี่มันยากมากเพราะว่าเราต้องมี beat ตัวเองแล้วก็พอไปซ้อมจริงๆแล้วเนี่ย rhythm เขาจะไม่มีให้เลยมีแต่เครื่องสายอย่างเดียวเราต้องตั้งสติต้องตั้งมั่นในการร้องให้มากขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดีนี่ต้องขอบคุณขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณแก้มขอบคุณคุณครูขอบคุณเอ่อพี่ๆของวงกองทัพอากาศด้วยเพราะว่าทุกคนช่วยกันเต็มที่มากๆเลยต้องขอบคุณที่ทำให้ผ่านมาได้ด้วยดีแบบนี้ ครับ ครับผม ได้ครับผมก็ยังไงก็ ในวโรกาสฉลองครบ หกสิบ พรรษานะครับผมก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับผมแล้วก็ อยู่คู่กับประสบนิกรชาวไทยแล้วก็ เป็นมิ่งขวัญให้กับปวงชนชาวไทยไปอีกนานแสนนานครับผมแล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดใครที่อาจจะยังไม่รู้ว่าพระองค์ท่านได้ได้ทำพระราชกรณียกิจอะไรมาบ้างนะครับผมก็อยากฝากให้ลองติดตามรายการนี้ดูนะครับผมรายการรายการ หกสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณราชสดุดีมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับผมก็จะได้รู้ว่าท่านทรงทำอะไรเพื่อเรามาบ้างครับผมแล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้ก็จะได้รู้ว่าท่านทรงเหน็ดเหนื่อยเพื่อเราขนาดไหนครับ ขอบคุณครับ จ้า ครับผมครับผม
ค่ะคุณลูก
มีมีครับเคยมีครับก็เวลาถ้าสมมติเรามีรอบใช่ไหมครับ มีรอบปุ๊บเราจะแบบ เอ๊ะไม่รู้ติดใครมาหรือเปล่ามีคนหรือเปล่า
ก็รู้นะว่าทำงานกัน พอก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้รองเท้าสีอะไรคะ
บอกว่าสีอะไรดีล่ะพี่อย่างเงี้ย มองไม่ออกสีน้ำตาลแล้วกันครับน้ำตาลแดง
ค่ะรอรอ
ขอบคุณครับผมผมไม่เคยใส่รองเท้าหัวแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวหัวหวานเนาะ
นั่นนกพี่
แต่เล่น
นั่นนก
อ่ะค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ
ผอมลงนะ
วันนี้ได้ ใช่ใช่ผอมลงผอมลงแล้วก็เพราะว่าซ้อมคอนเสิร์ตด้วยได้ออกกำลังกายด้วย
ซ้อมเยอะป่ะคะ
ใช่เราก็เต้นด้วยนะเห็นป่ะว่าเออเราไม่เคยเต้นมาก่อนเลย
เอาเหรอเออใช่เห็นเห็นเห็นเออได้อยู่ บอยแบนด์เบา
เออเฮ้ยเราร้องเพลงบอยแบนด์แต่เราเต้นน้ำบัดนาว ไปปะเนี่ย
ๆไปหลาย
เออได้ได้วันนี้ก็มาร้องเพลงความฝันของสองสิบครับเป็นเป็นเพลงที่ร้องกับน้องแก้มแล้วก็น้องๆเดอะสตาร์แปดกันแล้วก็น้องแอมด้วย ครับผมก็เพลงนี้เพลงนี้สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วนะผมได้ยินมาบ่อยมาก น้องแก้มร้องงานนั่นอาหลายงานเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออเพลงนี้เนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ด้วยวันนี้ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าพอได้ร้องแล้วเนี่ย เกิดแรงผลักดันขึ้นในใจว่าเพลงนี้จะบ่งบอกผมว่า เชื่อว่าโลกมนุษย์จะต้องดีกว่านี้เพราะว่าจะมีคนทำดีแบบนี้แบบนี้เราก็จะเป็นหนึ่งคนนั้นที่จะทำดีแบบนี้
งานของพี่ดิวแล้วคะละคร
ครับผมตอนนี้ถ่ายซิทคอม
อ่า
เดี๋ยววัน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปถ่ายอีก
พักพักไปนานกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าติดซ้อมคอนเสิร์ตถ่ายซิทคอมเรื่องบ้านเดียวมีรักครับพนักงานทีมบียังอยู่ครับผมยังอยู่ครับใช่
ยังอยู่นะคะ แต่ติดคอนเสิร์ตนิดนึง
ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายซิทคอมเนี่ยซิทคอมก็ต้องมาเรียนร้องเพลงด้วยเพื่อมาถ่ายซิทคอม
อ่า
เราต้องเป็นคณะแก๊งมาจากเสียง
ต้องทำไม่ได้
ต้องทำให้ได้แล้วก็ตอนนี้กำลังลุยอัลบั้มใหม่อยู่ตอนนี้กำลังจะเข้าห้องอัด
มีอัลบั้มแน่นอนเนาะ
ครับแน่นอน
ค่ะเป็นแนวไหนคะเพลง
โอ้แนวไหนเหรอน่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวเรามากขึ้นแต่ว่า เอ่อ แนวไหนผมยังไม่บอกดีกว่าแต่แต่จะบอกว่าผม happy กับการทำอัลบั้มชุดนี้มาก ไม่ใช่อัลบั้มที่แล้วไม่ happy นะอัลบั้มนี้
อันนี้มากขึ้นกว่าเดิม
มันมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ใช่ครับ
ตามเลย
ใช่
งานอย่างอื่นนะคะ
งานอย่างอื่นนะครับผมก็เป็นพิธีกรถ่ายแบบเซ็กซี่ถ้าผมทำได้ครับพี่ถ้าผมเซ็กซี่พอนะแต่นี่มันไม่มีเลยครับพี่ ไม่เข้าครับผมคนละทางเราแยกทางกันดีกว่าไม่ใช่คนละทางกันครับผมแต่ว่ายังไงก็ติดตามเราติดตามฟังผลงานเพลงเราดีกว่าแล้วก็ติดตามดูซิทคอมแล้วก็เป็นพิธีกรด้วยรายการ Star Club ครับผมของ I Channel
คุณค่ะพี่ดิว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดิวหล่อๆให้เราไหมค่ะ
ผอมหมดเลยเนาะเป็นคนผอมเลยอ่ะ คอนเสิร์ตทำแล้วเหรอ
มันมันมันซ้อมมันซ้อมหนักแล้วมัน กินไม่ค่อยลง
พี่ก็กินไม่ลงเหมือนกัน
ทำไมพี่อกหัก นี่ไงป้าเอาแฟนใหม่มาให้
พี่หันนี่